น้ำขึ้นเลยไม่ใช่วันนี้
สวัสดีครับท่านผู้ดูทั้งหลายนะครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ Let's Go Fishing Thailand สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาตกปลากันนะเนื่องจากว่าผมจัดทริปตกปลาช่อนนะครับก็ค่าคัน200นะครับวัง60ไร่ข้างหลังนี่เลย นะครับก็มีน้าๆสนใจกันมาประมาณเกือบ20คนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าปลาช่อนที่นี่คือบ่อปิดไปประมาณนานอะหลายเดือนอะนะเกือบปีแล้วมั้ง นะครับแล้วก็ ไม่มีใครมาตกเลยนะครับตอนนี้ปลาก็ไซส์สวยๆเลยนะครับเพราะว่าส่งสายข่าวเข้ามาดูแล้วปลาขึ้นตัวสวยเลย นะครับก็โอเคเดี๋ยวตามชมแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะนั่งตกปลานิลปลาหมอเทศเอาไปด้วยนะครับเพราะว่าขี้เกียจเดินตีร้อน นะครับวันนี้ก็มาดู ลูกทิพย์เขาตกปลากันดีกว่านะครับเดี๋ยวผลงานให้ชมกันวันนี้มีตัวให้ดูแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมรับชมกันเลย โอเคนะครับวังก็เป็นประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับมี2ลูกเชื่อมกันนะครับยาวเข้าไปถึงข้างในประมาณ60ไร่ นะครับคน20คนเองสบายหลวมๆนะครับก็เดี๋ยวมาตามลุ้นผลงานกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้างวันนี้เดินมา เก็บค่าทิปนะครับมาเจอของน้าชนเขาได้ตัวแล้วนะเดี๋ยวไปดูปลาน้าชนกัน ดูปลาช่อนที่นี่นะครับผมเพื่อนๆดูโอ้โหแม่งเกือบ2ดู เทียบกับอะไรดูมือก็ได้นี่เห็นไหมเห็นป่ะ ดูนี่ดูความใหญ่โตของปลาช่อนที่นี่ ใหญ่มากนะครับใหญ่มากดูดิ อลังการเลย สุดยอด ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันใหญ่ๆกว่านี้ก็มีอีกไม่ต้องกลัวเยอะนะครับเพื่อนๆเห็นบ้านหลังนั้นไหม นะครับนั่นก็คือทางเข้านะนี่ผมเดินมาท้ายวัง นะครับเดินมา มาเก็บค่าทิปนะครับก็เพราะว่าวันนี้รอบนี้โอนบ้างไม่โอนบ้างนะครับก็ แล้วแต่สะดวกนะครับเพราะว่าไม่ได้ฟิกจำนวนนะครับก็เลยแล้วแต่สะดวกเลย นะครับโอเคทางนี้ทางด้านท้ายเบาะท้ายวังนะ ก็เข้ามาอยู่กันหลายคนอยู่นะครับเดินไกลมากนะดูเดินนี่ ผมว่ามี600-700 เมตรหรอมั้งแล้วเพิ่ น่าจะเกือบโลแหละนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเดินต่อ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยผลของการมาช้า <laughs> คนจัดทริปมาสายว่าเราเดินไล่เก็บเอานะครับก็เดี๋ยวไปดูทางด้านหลังนี้นาๆอยู่หลายท่านอยู่ไปครับ เดินรอบวัง <laughs> เหนื่อยมากถึงนู่นเลยนะครับก็ไปกลับนี่น่าจะเกินโลครึ่งอ่ะ2 โลน่าจะมี นะครับไปเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยเคลียร์ทุกอย่างลงตัว เดี๋ยวไปตกมั่งทีนี้เดี๋ยวเราไปลองตกปลาช่อนดูสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก่อนเพราะว่าผมเห็นมันขึ้นหูขึ้นสนามเลยไม่รู้กล้องถ่ายติดมาเลยตั้งกล้องให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าสักพักยังไงแดดร้อนๆจัดๆก็ ไปนั่งตกปลานิลต่อนะครับผมไปชมดีกว่า อ่ะเห็นแล้วเพื่อนๆอธิบายเรื่องอุปกรณ์สั้นๆนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับก็ คันที่ใช้ก็จะเป็นคัน spin หรือ bait ก็ได้นะใช้ weight ประมาณ87 86ประมาณนี้นะครับก็ weight ถือว่าโอเคเหมาะสมไม่อ่อนไปไม่แข็งไปนะสาย PE ก็ประมาณ PE 2หรือจะเล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ชอบนะแต่ว่าผมชอบใช้ใหญ่เพราะว่าผมใช้เบอร์3เลยนะ เพราะว่าอย่างนี้ เวลามันติดอะไรเดี๋ยวเราจะดึงให้แล้วไม่เสียเหยื่อนะครับเบ็ดจะได้ง้างนะครับจะได้ไม่เสียเหยื่อ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นประเภทกระดี่นะครับ รอกก็เบอร์ประมาณ 1,000 2,000 ประมาณนี้ แค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดสำหรับการตกปลาช่อนคือ ความอดทน ขยันเดินตีอดทนตีนะครับตีทั้งวันนะไม่กินก็ต้องตีนะครับเพราะว่าตราบใดที่เหยื่อไม่ลงน้ำปลาไม่กัดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไปชม นะที่มาร่วมทริปนะครับก็ นะชนนะกาดแล้วนะ ชนใช้เหยื่อสดนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกันเอายัง
นี่อย่าบอกนะใคร นั่นน่ะใคร
โอ้ย คายเหรอ เออฟองให้ฟอดเลยดูฟอง โอ้โหปลาใหญ่มันอย่างนี้แหละนะรู้เยอะ
น่าจิบเลย
เนี่ยขึ้นจีบเลย โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนเป็นจิงโจ้ โจ้เลยมึง โดดเหรอ ยังไงเอาเฮ้ยหลุดเย้
หลุดแบบนี้โคตรเซ็งเลย โอ้โหไม่ได้ใหญ่
แต่ละตัวตรงนี้มันเอาขึ้นยากเลยมันเป็นหญ้า อ่ะโอเคนะเพื่อนๆเห็นนะเมื่อกี้นะครับกัดแล้วนะกระโดดด้วยใหญ่ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็แล้วมันตรงทางขึ้นมันเป็นหญ้าเยอะมากนะครับก็ สุดท้ายไปเกี่ยวหญ้านะครับหลุดอดกินที่เจ็บใจแต่ไซส์ใหญ่มากเมื่อกี้โลครึ่งต้องมีนะครับผมไม่เป็นไรเวลามีเยอะเดี๋ยวเอาใหม่ช่อนตกง่ายตกเมื่อไหร่ก็ได้โถ <laughs> อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็เหมือนเดิมนะฮะปิดกล้องปุ๊บกัดปั๊บเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวมาดูไซส์ปลากัน อ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆดูนี่ เป็นไงครับไซส์หัวเบ้อเร่อเลยแต่ตัวนี้มันผอมนะ มันน่าจะเป็นตัวผู้แหละดูความยาวนี่ นะยาวกว่าศอกนึงเนี่ยดูดิ ยาวเกินศอกอีกยาวมากนะครับตัวนี้ถ้าอ้วนนี่ต้องใส่2บวกเลยนะ นี่มันไม่อ้วนก็น่าจะประมาณโล8ได้แต่หัวใหญ่มากดูหัว นะครับเนี่ยแล้วปิดกล้องก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
ปลาอะไรนะขึ้นขนาดนั้น
โอ้โอเคครับ หลังจากเฝ้าอยู่อีกประมาณชั่วโมงกว่านะ ขึ้นดีนะครับแต่ยังไม่กัดนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้าๆเขาตกกันไปก่อนนะครับเรารอดตัวแล้วเราสบายแล้วเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลานิลกันดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะแป๊บนึงหิวแล้วนะครับก็เดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปทำชุดตกปลานิลกันดีกว่าโอเคครับตามชม โอเคนะเพื่อนๆก็ตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่าๆนะ ก็หลังจากไปตีปลาช่อนมาพักหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนเกมมั่งนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้จับปลาช่อนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวตกปลานิลปลาหมอเทศไปด้วยนะครับก็ตกไว้เผื่อไปทำกับข้าวกินด้วยเนาะ นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็เตรียมมาละ3คัน นี่เลย นะครับคันเบ็ดสั้นๆคัน5ฟุตนะครับ ใส่ทุ่นลอยเบ็ดตัวเดียวเบ็ดเบอร์8ง่ายๆแค่นี้เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกุ้งขาวหั่นชิ้น นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมดูว่าปลานิลเราจะได้กินไหมวันนี้นะครับไปตรงนี้เลยล่มๆเพื่อนๆดูนะทุ่นกระเด้งกระเด้งอยู่นะ ดูที่ปลาอะไรกูพาเดินแล้วนี่หว่า เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว มือไม่ว่าง มือไม่ว่าง
กี่โมงพี่ชาย
ยังไม่บ่ายเที่ยง50เอง
เอาเหรอ บ่ายโมงกว่าแล้วเนี่ย
นี่ก็บ่าย 2อ่ะ
นิ่งไปแล้วครับ <laughs> สงสัยปล่อย เฮ้ยอยู่เว้ยเฮ้ย โอ้โหดูตัว อ๋อ จะมาตกปลานิลตัวใหญ่ดูแล้วดูตัวโอ้ยสุดๆไปเลยเพื่อนๆปลานิลตัวแรกมาแล้วนะ ตัวก็ไซส์ฝ่ามือสวยๆเลย ในอะไรอ๋อนะครับ มันกินเหยื่อยากมากนะก็เลยยังไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวลองตกเช็คอาการมาดูก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าจะจัดเมื่อไหร่เดี๋ยวถ่ายอีกทีแล้วกันเนาะโอเคครับสวิงมีเบ้าสวิงมีเบ้าใหญ่นะระวังนะ สวิงอยู่ไหนอะไหนมีสวิงเปล่า
ที่กระบี่
พี่ชายสวิงพี่ชายไปไหนอะโอ้ยใหญ่วะเนี่ย
กระบี่เหรอ
ยกขึ้นแปะเลยปะ
แปะไม่ได้เดี๋ยวใหญ่
ต้นกระบี่เหรอ
ครับ กระดี่กระดี่ครับ ไปไหนวะพี่สวิงพี่ไปไหนเนี่ยพี่ชาย อ้าวโถ่เอ้ยนี่เดี๋ยวของใครอันนี้พูดก่อน
แสดงว่ามันกัดกระดี่นี่หว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สายสวยอยู่ เออ อุ้ย
โอ้แทงดีที่ผายวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย เกือบไม่ได้อุ้ยโอ้ย กินอะไรวะปลายางเหรอ
เอาละครับกระดี
อ๋อก็ดีดียาง โอ้โห
โดนจนได้ครับ
ดูตัวดิ <laughs> เขียด
กินกระดี่
โอ้ยอ้วนด้วยตัวนี้ แต่เล็กกว่าตัวที่ผมหลุดแน่ไง
สดไม่กินกินเหยื่อปลอมหมดวะ
แจ๋วเลย
เห็นมันขึ้นตีใส่ปั๊บเอาเลย
อ่ะนะครับเพื่อนๆนะครับก็ อุตส่าห์มายืนตีเป็นเพื่อนข้างๆนะว่าจะตีโชว์ให้ดูหน่อยที่ไหนได้กัดโหดได้เชียวโอ้โหใหญ่พี่จอยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโอ้โหใหญ่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใหญ่จัดเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอ้
อุ้ย อุ้ย ใหญ่มากใหญ่มาก ดูครับนี่ไซส์สองต้องมีนี่ดูพี่เชงถือ โอ้ยเหยื่อเทพดีกว่าเหยื่อเนี้ยเฮ้ยขายป่ะขายไป
เทพเลย
ให้100
200
200เอา200เอาเลยมา
200ก็200ไม่ขาย <laughs> เอาปลา200
โดนแล้วนะครับเดี๋ยวสวิงอยู่ไหนวะ เฮ้ยสวิงนี่ใหญ่กว่าไปครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าโดนปลากัน หลังจากเฝ้าอยู่พักหนึ่งใจเย็นใจเย็น น้าเฟ่เปล่าใช่ป่ะน้าตักให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมถ่ายคลิปตักให้หน่อย โอ้โหกัดเมื่อกี้เสียงบึ้มเลยนะเราไม่ได้เปิดกล้องไว้นะเราวิ่งตามมาดู โอ้โหลากไว้เลยไซส์ใหญ่นะครับปลาช่อนที่นี่ไซส์โอ้โหดูตัว โอ้โห
โอ้ไกล
ได้เปล่าได้ตักเป็นป่ะตักเป็นป่ะ
เอาสวิงลงไว้
เดี๋ยวใจเย็น สวนเลยสวน หูยโคตรอ้วนปลา
กระโดดทับเลย
อ้วนกว่านี้ก็หมูแล้วครับผมโอ้โหดู ตัวนี้ประมาณโล2โล3ได้ แจ๋วเลย อ๋อ บอกแล้วเดี๋ยวมันก็กินเนี่ยกัดกระดีด้วยเห็นไหมนี่กระดีด้วยเป็นไง เขียดเขิดไม่กินครับผมกินเหยื่อ <laughs> ปลอมเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับก็ ปลาช่อนขึ้นดีมากนะขึ้นใหญ่ๆกันเลยแต่ว่ามันกัดเหยื่อยากนะวันนี้ค่อนข้างยากเลยนะครับต้องขุดกันหน่อย เฝ้าตื้นพักใหญ่ๆเลยนะครับกว่าจะกัดแต่ละตัว นะครับผมตกปลานิลก็ไม่ค่อยกินด้วยนะปลานิลเนี่ยนั่งตกอยู่เป็นชั่วโมงอะ ได้แต่ปลาหมอเทศไอ้ได้กับไอ้นั่นหมอมายันนะครับปลานิลก็ไม่กินเหยื่อลอยน้ำอยู่ในลอยหัวเห็นอยู่เนี่ยแต่ไม่กิน แปลกดีนะวันนี้นะครับเดี๋ยวดูผลงานปลาหมอเทศก่อน ไอ้ไม่ใช่หมอมายัน เนี่ยพอได้ทอดอยู่หรอก ดูดิแล้วปลานิลตัวสวยตัวเดียวเอง เมื่อตอนที่เดินเข้าไปข้างในนะครับผมตรงหน้าประตูปลานิลลอยบานเลยนะเพราะว่าน้ำมันสวนเข้ามานะปลาก็คงไปสวนรอสวนน้ำหาของกินอะไรประมาณนั้นนะมั้งครับ ตอนนี้น้ำมันจะเริ่มลงแล้วเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับพี่ๆน้าๆเขาก็ยังสู้กันอยู่นะ แถบนี้ปลาขึ้นดีก็เลยเรียกพี่น้าๆมาตกกันตรงนี้นะครับ โอเคครับตามชมต่อครับผม
อ๋อห้อยเอวไว้อยู่
อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานนะเผือกนี่หูยสองบวก
โล5โล6
โอ้ยมาแห้งมาเลยอ่ะดูดิ
ไม่มีกระชาก จะได้ตกต่อกลัวปลา
ใช่ไหม ใช่ไหม
ตาย
มาแห้งมาเลยไม่เอาใส่เป๋ากางเกงไว้ก่อนปะโถ
ยังครับ
ยังโหใหญ่ใหญ่จริง ดูครับผมท่านผู้ชมดูนี่โอ้โห
ตอนที่น้าเดินมาผมเห็นอยู่ว่าเอ๊ะห้อยกระชังปลาไว้อยู่นะเอา
โล 6ได้พี่โล 5
อ้วน อ้วนปักเลยอ่ะ
วนตุ๊บเลย
ทำไมล่ะมันห่างไปนานหรือมันยังไง ไหนดูปลาดิโอ้ยใช่ โอ้ย
พอตั้งกล้องปุ๊บไม่แดก
ปิดกล้องปุ๊บกินใช่ไหมนี่เข้าใจยังว่าคลิปมันทำยากเข้าใจหรือยัง กัดกระดีครับผมโอ้โหสายสวยเลย อ๋อเว้ยตีไงผมไม่เกียจตีนี่หูยสายสวยอ้วนเลยอ่ะหู น้าได้ไปแล้วนะครับผมนี่ดูตัวอ๋อ
มันไล่จีนแล้ว
อ๋อ หู อ้วนเลยอ่ะ กินกระดีใช่ไหม วันนี้กระดี top form บ่ายๆนะโพเพโพเพก็เอาสักหน่อยสักหนึ่งตื่น <laughs> ชิวๆวันนี้ นะครับผมก็ เดี๋ยวว่าตามชมดูช่วงบ่ายช่วงเย็นปลาก็กัดเรื่อยๆอยู่นะครับ โอเคครับผม เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนะครับปลากินนะ แต่ว่าสวิงไม่มี เดี๋ยวรอกำลังมีคนมานะครับสวิงไม่มีแล้วดูตัวโอ้โหแล้วดูไซส์ดิ เฮ้ยอย่าเข้าหญ้าอย่าเข้าหญ้าออกไปก่อนออกไปก่อนโอ้ยโดดโอ้ย โอ้ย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  ไม่มีสวิงเอาขึ้นไม่ได้ เข้าหญ้าไปแล้ว กล้องก็จะถ่ายเอาปลาก็จะเอา ดูครับดูมันสู้นะ เพื่อนๆดูนะ นัวอยู่หัวบ่อด้วยนะ ไม่ได้เอา gripper มาครับ ไม้สวิงวางอยู่นั่นนะพี่วางที่พื้นน่ะ เฮ้ย แต่มันกัดแน่นอยู่พี่เดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลย ปลากัดแน่นอยู่นะแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าก็หลุดไปตัวแล้ว เฮ้ย แหมกองเชียร์นี่นะ เอาละกำลังเสริมกำลังมาช่วยนะขอบคุณนะเผือกนะครับขอบคุณมากๆ แล้วสวิงถือมาก็เสือกวางตรงนั้นด้วยนะแทนที่จะเอาดิ <laughs> งามไส้จริงๆ น่าจะแน่นอยู่ครับแต่ว่าไม่กล้ายกแล้วไงเมื่อเช้าก็หลุดไปตัว เสียดาย
โอ้สั้นอ่ะ
ถึงไหมอ่ะนะ ได้ตรงไหนตรงไหนได้ ได้ไหมระวังไหลลงน้ำ
โอ้สั้นนะ ที่วางนี้ได้
ได้เดี๋ยวน้าจุ่มตรงไหนได้เลยเดี๋ยวผมลากมา
เดี๋ยวผมจับได้
เอาไปตรงไม้นู้นไม่ดีกว่านะหรือป่ะได้ป่ะ ได้นะ วิหลุดเลยหู หลุดจนได้โอ้ตาย กำลังจูงมาหาสวิงเลยโหเอ้ยอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะอย่างว่าแล้วตกปลานะมันเป็นกีฬานะ หลุดไปแล้วนะครับก็น้าเผือกอุตส่าห์วิ่งมาตั้งไกล <laughs> แล้ว กำลังจูงจะเข้าสวิงอยู่แล้วรู้สึกมันหลุดตอนจังหวะนี้น่าจะหลุดตั้งแต่แรกนะเสียดายมากเลยเจ็บใจ อะไรปลานะครับของในน้ำเดี๋ยวไปลุยต่อเดี๋ยวเดินเดินตีควานดูอีกทีนะครับผมโอเคครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวน้าเขาจะกลับมานะครับก็เลยเอาปลามาถ่ายรูปดูหน่อยดูไซส์ปลาดู ครับดูนะ ดูนี่ตัวนี้นะโอ้โหอลังการตัวนี้2 โลต้องมีอ่ะดูดิโคตรอ้วนเลยดูดิ อ้วนอ่ะอ้วนมากอ่ะ
เบียดเบียดศอกเลยเนี่ย
ดูความอ้วนมันนะครับดูท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหมขวดน้ำนี่ดูเล็กไปเลยอ่ะ <laughs> สุดยอด นะครับผม โอเคครับ200 บาทได้ขนาดนี้นี่โอ้โหโคตรคุ้มหาที่ไหนได้
ไอตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว
200 บาทเอง นะเดี๋ยวดูก่อนว่าเปิดซ้ำดีเปล่า โอ <laughs> เคครับ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม นะตอนตกปลานิลไม่กินนะครับผมเนี่ยมาตกปลาช่อนนะครับปลานิลแดงนะครับผมก็ดีแล้วไซส์สวยด้วยนะ ครึ่งโลกว่าตัวนี้ ดู สุดติ่งไปเลยกัดนึกว่าปลาช่อนนะสับเต็มที่เลยโอ้โหที่ไหนได้ ครับปลานิลยังเก็บไม่เสร็จเลยดูเอาอีกแล้วพี่กู ยังไงไหนยังไง ลากมาลากมา
ไปกล้องกัน
โอ้โหไปห่วงเปิดกล้องอีกเอาเปิดไงเดี๋ยวเปิดให้เอา มันเปิดยังไง
เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ
ไหนว่ามองไม่เห็น อันนี้อะไรอ่ะวิดีโอไหนวะนี่วิดีโอ
เออนั่นแหละ
กลับกล้องไงอ่ะ
ฮะ
ไหนว่ากลับกล้องอยู่ไหนวะ
โอเค เฮ้ย
อ่ะได้แล้ว เข้าป่าไปแล้วเหรอ โอ้โหใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริงอันนี้ใหญ่ใหญ่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เดี๋ยวพี่มาหาผมดิเดินมานี่ดิเดินมานี่ตรงนี้ตัดง่าย เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ดิ บอกให้เดินมานี่เอาย้อนย้อนเลยย้อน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 เลย โอ้ย โอ้ย
ตื้อตั้งนาน กว่าจะได้
สายสวยด้วย ดูปลานิลเราไร้ค่าเลยทีนี้ดู โลฝ่าอ่ะโอเคครับเพื่อนๆดูสายปลานะนี่ดูดิ โล6โล7ต้องมีอะไรเงี้ยโอ้โหดูไซส์แล้วกัดอะไรเนี่ยก็ดี
ก็ดีก็ดี
โอ้โหเทพจริงๆวันนี้ อ๋อสุดยอดเลยอ่ะโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณเกือบ4 โมงแล้วนะก็เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ บรรยากาศดี ไม่ค่อยร้อนนะวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แดดไม่ค่อยจัดนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปลากัดยากด้วยนะ บรรยากาศประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยว พอดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันดีกว่า โอ้ยแล้วขึ้นอีกโอ้โหตายเลยปลาขึ้นด้วย งามไส้ละเดี๋ยวเอาสักหน่อยก่อนแล้วกันนะ <laughs> อ่ะนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวนาๆเขาจะกลับกันแล้วนะนี่ดูไซส์นี่อันนี้รอดแห้วนะวันนี้นะเสร็จ
ไม่ตั้งใจตกตัวเดียวครับขี้เกียจทำใช่ครับ
อ๋อเหรอตัวเดียว ไล่ตัวเมื่อเช้าอ่ะ
<laughs>
เว้นเดินบ่นตลอดทางเลย <laughs> เออนะครับไซส์สวยไซส์สวย
รอดครับรอด
รอดรอดรอด
ไปไหนมาสองคน
โอ้ยค่าคัน200ได้ตัวโอเคแล้ว
รอดกว่า คุ้มนะครับ
ครับผม
ได้สนุกสนุก
สนุกสนานอ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆก็ผลงานนะ สำหรับของเราก็หนึ่งตัวยาวๆนะครับอันนี้ปลาพี่เชง นะครับพี่ที่มาร่วมทริปด้วยนะครับดูปลาเขาดิโอ้ยเย็ดเค ว้าว ดูดิแต่ละตัวปลา สุดติ่งไปเลย
ปลาหมอนี้มันกินเจ
นี่ปลาเรานี่อ๋อไซส์สวยอยู่นะโอเคครับ
นี่เลย
อ่ะอีกทีมงานหนึ่งนะครับนี่ยังไงโอ้โห
โอ้โห
เทมาดูเหอะเทมาดูเหอะ
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เลย
โอเคหัวยังกับปลาชะโด
เนอร์เนาะ เจตันโช
ปลา
ใจเจโอ้นี่
เอาอันนี้ไม่ยอมออกอันนี้ใหญ่โอ้โห
โอ้ยตัวใหญ่ โอ้ย
หัวหลิมมาเลยอ่ะ
นี่
ใหญ่มากใหญ่มาก
วันท็อปเลยครับ
ไอตัวเนี้ยเขาเรียกปลาช่อนนี่ปลาช่อนนี่ปลาช่อน ส่วนไอตัวเนี้ยเขาเรียกปลาช่อน
ไหนเนี่ยเหรอ
ปลาช่อนดูปลาช่อน มันโคตรใหญ่เลย
ใช่ ไอ้ตัวนี้มันพ่อปลาช่อนตัวนี้มันลูก <laughs>
อ๋อเหรอ